สวัสดีศิษยานุศิษย์บ้านสุวรรณบัญชาและกัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านอาจารย์ชื่ออาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาอาจารย์เป็นนักพยากรณ์เป็นนักตรวจสอบดวงชะตาโดยใช้บารมีของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณในการสื่อสารผ่านทางจิตของอาจารย์และยังใช้การเปิดไพ่พยากรณ์เพื่อย้ำเตือนความหมายหรืออธิบายความหมายเพิ่มให้กับผู้ตรวจดวงชะตาในครั้งนั้นๆเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการตรวจสอบดวงชะตาในครั้งนั้นๆด้วยวันนี้อาจารย์จะขออนุญาตตรวจสอบดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์ประจำวันที่1ถึง15สิงหาคมพ.ศ. 2565 แต่ก่อนที่พวกท่านจะเข้าสู่คำทำนายอาจารย์ขออนุญาตให้พวกท่านช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยเพื่อเป็นค่าครูให้อาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชานั่นเองและอาจารย์จะขออนุญาตอธิษฐานกับท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณพร้อมทั้งอธิษฐานจิตกับไพ่ในการสับเพื่อเปิดดวงให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์ตั้งแต่วันที่1ถึง15สิงหาคมพ.ศ. 2565 นะ ผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์ดวงของท่านจากคำทำนายของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณตั้งแต่วันที่1ถึง15สิงหาคมมีเนื้อหาใจความดังนี้นะในเรื่องของการงานของท่านเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะมีความลับหรือมีเรื่องที่จะต้องปกปิดพอสมควรอาจจะเป็นสิ่งที่พวกท่านอาจจะยังบอกใครไม่ได้หรืออาจจะเป็นในลักษณะของงานประมูลงานโปรเจกต์ที่เป็นความลับของบริษัทที่ยังไม่สามารถบอกใครได้เพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของการหลุดนะในเรื่องของการหลุดที่จะเผลอให้คนนอกที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้ความลับนี้ต้องระวังนะผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์อาจารย์ขอเตือนพร้อมทั้งเดือนนี้จะเป็นเดือนที่พวกท่านจะต้องทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยสักนิดหนึ่งทำงานด้วยความลำบากทำงานด้วยความมุ่งมั่นอุตสาหะสักหน่อยหนึ่งจะประสบความสำเร็จแน่แต่ต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งรู้สึกว่าทำไม่ได้อย่าเพิ่งรู้สึกท้อถอยในหน้าที่การงานนั้นๆอาจารย์ยังแนะนำผู้ที่ทำธุรกิจหรือเจ้าของกิจการเป็นของตัวเองนี่ก็ให้พยายามประคับประคองให้ได้มีโอกาสจะกลับมาสำเร็จได้ไม่ต้องห่วงแต่ให้พวกท่านอย่าท้อถอยดีกว่าเพราะอาจารย์กลัวว่าพวกท่านจะยอมแพ้ซะก่อนนั่นเองวิธีการทำบุญหรือการเสริมดวงในเรื่องของการงานสำหรับผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันนี่อาจารย์อยากให้พวกท่านไปสักการะไหว้ในลักษณะของเทพเทวดาในเรื่องของหน้าที่การงานก็จะมีพระพรหมนี่พระพรหมมหาเทพนี่หรือ ในส่วนของพระศิวะมหาเทพก็ได้พร้อมทั้งพระพิฆเนศก็ได้ให้การงานสำเร็จลุล่วงให้อุปสรรคแคล้วคลาดปลอดภัยหรือให้อุปสรรคมันหายไปไหว้ทั้งสามพระองค์นี้จะช่วยได้พร้อมทั้งบางท่านที่ศรัทธาพ่อท้าวเวสสุวรรณเหมือนอาจารย์ก็ขออธิษฐานกับท่านด้วยท่านก็จะช่วยเรื่องนี้ได้ในเรื่องของการงานนะผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์ที่ยังว่างงานอยู่และอยากหางานใหม่เดือนนี้พวกท่านมีโอกาสหางานได้สำเร็จเพราะฉะนั้นให้ตั้งใจให้ไปให้ตรงวันที่เขานัดสัมภาษณ์หรือพยายามร่อนรีซูเม่เยอะๆอาจารย์เชื่อว่าในช่วง 1-15 สิงหาคมนี้มีโอกาสที่พวกท่านจะประสบความสำเร็จในการหางานในส่วนของเรื่องการเงินของพวกท่านจะค่อนข้างมีรายจ่ายที่เยอะมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้พวกท่านจะต้องใช้เหตุมากกว่าอารมณ์ของตัวเองพยายามหาเหตุผลพยายามหาในสิ่งที่จำเป็นต้องจ่ายต้องใช้ให้ได้มากเสียก่อนพยายามอย่าเพิ่งใช้ตามความเคยชินของเรานะอาจารย์ขอเตือนแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์พวกท่านอาจจะต้องฝึกในการคำนวณเรื่องของสิ่งที่จะต้องจ่ายก่อนจ่ายหลังในช่วงนี้สิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้จ่ายในช่วงนี้สักนิดหนึ่งจะเกิดประโยชน์แล้วก็จะไม่ทำให้พวกท่านรู้สึกกังวลในภายภาคหน้าอาจารย์บอกแบบนี้นะในเรื่องของความรักมันจะมีความรู้สึกว้าวุ่นในลักษณะของการพะวงว่าครอบครัวจะมีความสุขไหมเนื่องจากเราทำงานหนักเรากลัวรายได้เราก็จะไม่พอมันจะมีเรื่องนู่นนั่นนี่ให้เราคิดทำให้เรารู้สึกวิตกจริตหรือกังวลนั่นเองอาจารย์เห็นความกังวลอย่างเดียวเลยสำหรับผู้ที่มีครอบครัวแล้วและอยากให้ครอบครัวดีขึ้นอยากให้ครอบครัวมีความสุขก็ต้องใช้ความเก่งของเรานั่นแหละความสามารถของเราประคับประคองให้ได้งานหนักก็ต้องมีเวลางานหนักก็ต้องเข้าหากันคุยกันปลอบโยนซึ่งกันและกันในเรื่องของครอบครัวคนที่รักกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าก็เป็นเดือนที่พวกท่านจะได้ฝึกฝนตัวเองถ้ามองในแง่ดีจะเป็นเดือนที่พวกท่านฝึกฝนตัวเองได้ให้ใจเย็นๆแล้วตั้งมั่นในการที่จะแก้ปัญหาอาจารย์ยังเชื่อว่าทุกอย่างแก้ได้นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปมีคำแนะนำของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์เพิ่มเติมจากที่อาจารย์ทำนายไปเมื่อสักครู่นี้เดือนนี้พวกท่านจำเป็นจะต้องหมุนเงินนะครับหมุนเงินด้วยความสามารถของพวกท่านเองต้องใช้เหตุผลต้องใช้ตรรกะในเรื่องของสิ่งที่จำเป็นก่อนและหลังเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการใช้จ่ายให้มากที่สุดยังมีโอกาสที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายงานหรือโยกย้ายตำแหน่งด้วยให้พยายามหมั่นใช้ลักษณะของการโฮไว้ในเรื่องของหน้าที่การงานให้ดีอย่าเพิ่งย้ายไปไหนอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานด้วยพยายามอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะเพราะอาจารย์เห็นในเรื่องของการมีปัญหาภายภาคหน้าถ้าเราย้ายไปแล้วแล้วก็ท่านพ่อเป็นห่วงเรื่องของการพักผ่อนกับการใช้อารมณ์หรือการโต้เถียงด้วยภายในเดือนนี้หรือ15วันนี้ให้ผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์ประคองสติให้มากที่สุดพักผ่อนให้เพียงพอมีเหตุผลเยอะๆแล้วทุกอย่างจะแก้ไขได้อาจารย์เป็นกำลังใจให้ขออวยพรให้พวกท่านดีขึ้นนะก็ขอขอบคุณขอบใจทุกคนทุกท่านเลยที่รับฟังและติดตามอาจารย์อยู่จนถึงตอนนี้ขอบคุณศิษยานุศิษย์บ้านสุวรรณบัญชา ขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลย ก็ฝากกันติดตาม ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชา เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานบ้านสุวรรณบัญชาที่ทำคลิปนี้ออกมา แล้วก็ขอเป็นตัวแทนท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณบ้านสุวรรณบัญชา ให้พรหรืออวยพรแก่พวกท่าน ขอให้โชคดีมีชัย ขอให้โชคดีมีทรัพย์ ขอให้โชคดีมีความสุข ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้รวยรับทรัพย์นะ สาธุนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ